สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่หลายคนสนใจ นั่นคือ Enzimlex ผลิตภัณฑ์ช่วยกำจัดพยาธิและปรสิตในร่างกายอย่างปลอดภัย เราจะเล่าว่า Enzimlex คืออะไร ดีจริงไหม ราคาเท่าไหร่ ซื้อที่ไหนของแท้ และจะแชร์ประสบการณ์การใช้จริงให้ฟังค่ะ หลายคนอาจไม่รู้ว่า 95% ของคนไทยติดเชื้อพยาธิและปรสิตโดยไม่รู้ตัว ถึงแม้เราจะใช้ชีวิตปกติแต่ความจริงคือ ร่างกายเรากำลังถูกพยาธิทำลายจากภายใน อาการที่พบเช่น ผื่นคันตามตัวสิวขึ้นง่ายอ่อนเพลียปวดท้องระบบขับถ่ายผิดปกติปวดข้อน้ำหนักขึ้นหรือลดโดยไม่ทราบสาเหตุ แม้จะตรวจสุขภาพก็ไม่พบสาเหตุ เพราะสาเหตุจริงคือยังไม่ได้กำจัดพยาธิออกจากร่างกาย Enzimlex คือผลิตภัณฑ์กำจัดพยาธิและปรสิตทั้งระบบ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% ผ่านการทดสอบในหลายประเทศ ช่วยทำลายพยาธิขับสารพิษฟื้นฟูตับไตลำไส้และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ทำงานโดยทำให้พยาธิอ่อนแรงทำลายไข่และตัวอ่อนกำจัดออกจากร่างกายได้อย่างปลอดภัย เราได้ลองใช้ Enzimlex ต่อเนื่อง 30 วันรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นอาการเหนื่อยล้าลดลงระบบขับถ่ายดีขึ้นผิวใสขึ้นสิวลดลงนอนหลับสบายขึ้นไม่ปวดท้องบ่อยเราแนะนำให้คนในครอบครัวใช้ผลลัพธ์ดีมากหลายคนบอกว่ารู้สึกสุขภาพดีขึ้นระบบย่อยดีขึ้นน้ำหนักลดลง ตอนนี้ Enzimlex ราคาปกติ 1,980 บาท ลดเหลือ 990 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสะดวกและปลอดภัยแนะนำให้ซื้อผ่านลิงก์ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดและในคำอธิบายด้านล่าง เพื่อมั่นใจว่าได้ของแท้ ถ้าคุณมีปัญหาเหนื่อยง่าย มีผื่นคันปวดท้องระบบย่อยไม่ดีภูมิแพ้บ่อย หรืออยากดีท็อกร่างกายลองใช้ Enzimlex วันนี้แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง ขอบคุณที่รับชมรีวิว Enzimlex วันนี้ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ หากมีคำถามเกี่ยวกับ Enzimlex คอมเมนต์ด้านล่างเราจะมาตอบให้เร็วที่สุดนะคะ